ดูบอลสด ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด พบคิตฉี เอส ซี ช่องถ่ายทอดสดบอลไทยวันนี้ ดูบอลสด ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด พบคิตฉี เอส ซี ช่องถ่ายทอดสดบอลไทยวันนี้ได้ฤกษ์ลงสนามแข่งกันแล้วสำหรับ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ที่ต้องบินไปทำการแข่งขันในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกจึงทำให้สัปดาห์ที่ผ่านมา แข้งเทพไม่ได้ลงโชว์ลีลาในสนามซึ่งแมตช์ดังกล่าวต้องเลื่อนออกไปก่อนเนื่องจากรายงานพบว่าการเดินทางของ ทรู แบงค็อก นั้นยาวนานมากอาจจะส่งผลต่อตัวนักเตะ โดย ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด มีโปรแกรมพบกับคิตฉี เอส ซี ณ ฮ่องกงสเตเดียมซึ่งก่อนหน้านี้โค้ชแบนทัชตะวันศรีปานหัวหน้าผู้ฝึกสอน ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด พร้อมกับเอเวอร์ตันกอนคันเวสกัปตันทีมได้เข้าร่วมแถลงข่าวก่อนการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกกลุ่ม เอฟ นัดที่สามไปแล้ว โค้ชแบนกล่าวก่อนเกมว่าหลังจากที่ได้มีหกคะแนนเต็มจากสองนัดเป็นเรื่องเหนือความคาดหมายสำหรับทีมแต่ก็มั่นใจในศักยภาพของทีมทั้งผลการแข่งขันในลีกและเวทีเอเชียและนัดนี้เป็นนัดสำคัญของเรามากๆถ้านัดนี้เก็บสามคะแนนได้หนทางที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปก็สดใสมากขึ้น ตอนนี้ทีมมีความพร้อมทั้งสภาพร่างกายและสภาพจิตใจเชื่อว่าจะเป็นเกมที่ดี ส่วนทีมคิตฉีนั้นเราไม่ประมาทสำหรับเกมนี้ได้บอกกับทีมว่าต้องเล่นอย่างรัดกุมคิตฉีมีศักยภาพผู้เล่นที่ดีมีความสามารถมีผู้เล่นต่างชาติที่ดีเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกและจะคาดหวังว่าเราจะเก็บสามแต้มให้ได้โค้ชแบน ระบุ ขณะเดียวกันเอเวอร์ตันกอนคันเวสกัปตันทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดกล่าวว่าในช่วงพรีซีซั่นที่ผ่านมาเราได้เจอคิตฉีในการอุ่นเครื่องและเป็นเกมที่สูสีเจ้าบ้านเป็นทีมที่ดีพรุ่งนี้เราจะสู้เต็มที่เหมือนเดิมและเก็บสามแต้มมาฝากแฟนบอลให้ได้ สำหรับฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กลุ่ม เอฟ นัดที่สาม คิตฉี เอส ซี พบทรูแบงค็อกยูไนเต็ดวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้า นาฬิกาตามประเทศไทย ณ สนามฮ่องกงสเตเดียมแฟนบอลสามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทาง ทรูวิชั่น ช่อง ทรูสปอร์ต สอง หกร้อยหกสิบเจ็ด ดูบอลสด ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด พบคิตฉี เอส ซี ช่องถ่ายทอดสดบอลไทยวันนี้ ดูบอลสดทรูแบงค็อกยูไนเต็ดพบคิตฉี เอส ซี ช่องถ่ายทอดสดบอลไทยวันนี้ได้ฤกษ์ลงสนามแข่งกันแล้วสำหรับ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด ที่ต้องบินไปทำการแข่งขันในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกจึงทำให้สัปดาห์ที่ผ่านมา แข้งเทพไม่ได้ลงโชว์ลีลาในสนามซึ่งแมตช์ดังกล่าวต้องเลื่อนออกไปก่อนเนื่องจากรายงานพบว่าการเดินทางของ ทรูแบงค็อก นั้นยาวนานมากอาจจะส่งผลต่อตัวนักเตะ โดย ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด มีโปรแกรมพบกับคิตฉี เอส ซี ณ ฮ่องกงสเตเดียมซึ่งก่อนหน้านี้โค้ชแบนทัชตะวันศรีปานหัวหน้าผู้ฝึกสอน ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด พร้อมกับเอเวอร์ตันกอนคันเวสกัปตันทีมได้เข้าร่วมแถลงข่าวก่อนการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกกลุ่ม เอฟ นัดที่สามไปแล้ว โค้ชแบนกล่าวก่อนเกมว่าหลังจากที่ได้มีหกคะแนนเต็มจากสองนัดเป็นเรื่องเหนือความคาดหมายสำหรับทีมแต่ก็มั่นใจในศักยภาพของทีมทั้งผลการแข่งขันในลีกและเวทีเอเชียและนัดนี้เป็นนัดสำคัญของเรามากๆถ้านัดนี้เก็บสามคะแนนได้หนทางที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปก็สดใสมากขึ้น ตอนนี้ทีมมีความพร้อมทั้งสภาพร่างกายและสภาพจิตใจเชื่อว่าจะเป็นเกมที่ดี ส่วนทีมคิตฉีนั้นเราไม่ประมาทสำหรับเกมนี้ได้บอกกับทีมว่าต้องเล่นอย่างรัดกุมคิตฉีมีศักยภาพผู้เล่นที่ดีมีความสามารถมีผู้เล่นต่างชาติที่ดีเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกและจะคาดหวังว่าเราจะเก็บสามแต้มให้ได้โค้ชแบน ระบุ ขณะเดียวกันเอเวอร์ตันกอนคันเวสกัปตันทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดกล่าวว่าในช่วงพรีซีซั่นที่ผ่านมาเราได้เจอคิตฉีในการอุ่นเครื่องและเป็นเกมที่สูสีเจ้าบ้านเป็นทีมที่ดีพรุ่งนี้เราจะสู้เต็มที่เหมือนเดิมและเก็บสามแต้มมาฝากแฟนบอลให้ได้ สำหรับฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กลุ่ม เอฟ นัดที่ สาม คิตฉี เอส ซี พบทรูแบงค็อกยูไนเต็ดวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้า นาฬิกาตามประเทศไทย ณ สนามฮ่องกงสเตเดียมแฟนบอลสามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทาง ทรูวิชั่น ช่อง ทรูสปอร์ต สอง หกร้อยหกสิบเจ็ด